สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้านะคะ อยู่กับดิฉันชัชลัยเช่นเคยค่ะ พร้อมกับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดกำลังพลนะคะ บรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว ร่วมกับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าหก สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ให้การสนับสนุนดำเนินการบริการรับส่งประชาชน ที่ได้รับความเดือดร้อนไม่สามารถสัญจรไปมาในพื้นที่ประสบอุทกภัย ณ บริเวณถนนสถิตนิมมานกลาง ฝั่งอำเภอวารินชำราบ ฝั่งอำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบเอ็ด สำนักงานพัฒนาภาค สาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วและยานพาหนะ ติดตามและสำรวจพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ จากเหตุการณ์ดินสไลด์บริเวณศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เข้าให้การดำเนินการช่วยเหลือเบื้องต้น ซึ่งปัจจุบันสถานการณ์ก็กลับเข้าสู่สภาวะปกติ ณ บ้านแสนสุข ตำบลสันทะ อำเภอนาน้อย จังหวัดน่านนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบหก สำนักงานพัฒนาภาค สี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดบรรเทาสาธารณภัย เข้าสำรวจปริมาณน้ำในลุ่มน้ำตาปี ซึ่งมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆ เนื่องจากมีปริมาณฝนตกในพื้นที่ร้อยละ หกสิบ อยู่ในเกณฑ์ปกติ และก็ได้ทำการพบปะพูดคุยกับผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่เสี่ยงในการเฝ้าระวังภัย ณ บ้านบางหยด หมู่ แปด ตำบลอีปัน อำเภอพระแสง จังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ